สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรวดีเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับแล้วก็ให้ความรู้เผยราคาเหรียญ5 บาท วาระพิเศษที่แพงที่สุดกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งนะวันนี้ก็มีเข้ามาให้ทุกท่านได้เห็นนะครับโดย ลูกค้าของร้านปาหนันนะครับก็ ส่งเข้ามาขาย1ถุงมีการเจอ1ถุงครับและนะเหรียญนี้ต้องบอกเลยว่านะครับนะระดับความหายากนั้นผลิตเพียงแค่ 200,000 กว่าเหรียญแค่นั้นเองฮะ สำหรับเหรียญนี้นะผลิตเพียงแค่ 200,000 เหรียญครับถือว่าเป็นเหรียญ5ที่ค่อนข้างจะผลิตน้อยมากและเป็นเหรียญ5นะน้อยที่สุดนะน้อยที่สุดไม่พอนะครับและมีราคาแพงที่สุดด้วยนะครับสำหรับอันดับที่2นั้นจะมีการผลิตอยู่ราวๆประมาณ 600,000 เหรียญแตกต่างกันเยอะนะฮะแตกต่างกันนะฮะแตกต่างกัน3เท่านะครับนะฮะรุ่นนี้เราก็เลยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับจนล่าสุดนะผมได้มานะฮะบอกเลยว่าแต่ก่อนราคาเหรียญนี้นะเคยพุ่งนะไปถึงเหรียญละ 1,500 บาทครับนะพุ่งไปถึงเหรียญละ 1,500 บาทนะในช่วงนั้นนะครับถึงแม้ว่าในคู่มือนะในคู่มือนักสะสมที่เขามีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับนะเขาจะบอกไว้นะเขาจะบอกไว้ว่านะราคาเพียงแค่ 1,000 บาทนะเหรียญละ 1,000 บาทนะครับนะแต่เหรียญนี้นะครับนะก็พุ่งไปถึง 1,500 แล้วก็ปัจจุบันนั้นผมได้มานะครับราคาที่นะถูกลงมากนะถูกลงมากครับใครที่กำลังหาเหรียญนี้นะคิดว่าอนาคตนี่คือมีโอกาสนะได้กำไรแน่นอนนะครับก็นะสามารถติดต่อเข้ามาได้หรือใครมีเหรียญอยากขายติดต่อเข้ามาเส้นทางนี้นะตรงนี้นะครับนะ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับ LINE ของเรานะครับ แอดปาหนัน88เบอร์โทรศัพท์นะ0540673303ครับติดต่อเข้ามานะติดต่อเข้ามาสำหรับนะเหรียญนี้นะสำหรับเหรียญนี้นะครับราคาที่ผมจะขายนะครับนะช่วงนี้นะครับราคาขายช่วงนี้นะแป๊บหนึ่งนะครับนะขอ เช็คนิดนึงนะกำไร นะค่อนข้างที่จะน้อยนะสำหรับเหรียญนี้นะไม่ใช่ เรื่อง ที่จะนะขายออกไปอะไรง่ายๆนะเดี๋ยวดูก่อน เหรียญนี้นี่ นะก็สามารถขายได้นะครับในราคานะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ695แล้วเอาผมเอา700ก็ได้นะเอา700แล้ว700นะครับจากแต่ก่อนนะทุนของผมนะอยู่ที่ราวๆประมาณ700กว่านะ700กว่าแล้วก็ขายอยู่ราวๆประมาณนะตัดราคาแบบนะอยู่ที่780เข้าไว้ปล่อยไว้นะแต่เหรียญนี้นะครับนะพิเศษคนที่ดูคลิปนี้นะสามารถซื้อได้ในราคา700นะครับให้จองในราคา700นะฮะจะไม่ใช่ราคาที่ขายปกติด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวผมแกะถุงเลยนะแกะถุงเลยนะ ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับเหรียญ5บาทวาระพิเศษนั้นนะครับจริงๆแล้วอ่ะมีแค่ไม่กี่วาระเองนะฮะเก็บง่ายครับมีราวๆประมาณ18วาระนะ18วาระนะก็เหรียญนี้ทำออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2525 นั่นคือแทนนะเราไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เพราะว่าเวลาผมถ่ายนี่คือนะพูดสดๆไปเลยไม่มีสคริปต์ครับเราจริงใจต่อกันครับร้านปาหนันนะครับนะของจริงยืนยันรับซื้อจริงอ่ะออกมาแล้วนะฮะสำหรับเหรียญนี้คือเหรียญที่ระลึก75 ปี นะเหรียญที่ระลึก75 ปีนะของการกำเนิดลูกเสือโลก ของการกำเนิดลูกเสือโลกครับทำออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2525 เหรียญนั้นนะฮะมีขนาดราวๆประมาณหนัก12 กรัมครับขนาดก็คือประมาณ30 มิลลิเมตรครับก็จะเป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่9ครับนะฮะใส่ชุดลูกเสือนะใส่มีผ้า ผูกคอนะครับของลูกเสือนะฮะ นะฮะสำหรับชิ้นนี้นะครับนะสภาพสวยมากออกมาจากถุงนะฮะมักจะผิวนี่คือลุ้งทองเลยนะฮะผ่านกาลเวลานะครับมาประมาณ40 กว่าปีแล้วและเป็นเหรียญหายากอันดับ1ครับนะเหรียญ5 บาทหายากอันดับ1นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะเผอิญว่าได้มานะฮะได้มานะโอ้ไม่เคยเจออย่างนี้จริงๆผมไม่เคยได้ระดับแบบในประมาณนี้ฮะออกจากถุงมานะออกจากถุงสดๆ100 เหรียญนะฮะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับแพงที่สุดหายากที่สุดสำหรับเหรียญ5 บาทครับ